น้องปีใหม่ โชว์ลีลาเล่นฮาร์ป แอฟ นนกุล นั่ง front row เชียร์สุดใจ น้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของนางเอกสาวแอฟทักษอรโชว์ความสามารถอีกด้าน กับการเล่นฮาร์ปในวงแจ๊ส ที่มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา โดยมีแม่แอฟ และหวานใจนนกุล นั่งอยู่แถวหน้าให้กำลังใจ ความสามารถรอบด้านของน้องปีใหม่ น้องปีใหม่ในวัย 9 ปีไม่เพียงแต่สวย น่ารักแต่ยังมีความสามารถรอบด้าน ทั้งการร้องการเต้นการแสดงและกีฬาล่าสุดน้องปีใหม่ โชว์ลีลาการเล่นฮาร์ปเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายของตะวันตกได้อย่างสวยงาม และพลิ้วไหวเรียกได้ว่าน้องปีใหม่เป็นเด็กที่มีความสามารถรอบด้านจริงๆ มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างชื่นชมในความสามารถของน้องปีใหม่ และแสดงความคิดเห็นว่าน้องปีใหม่ มีพรสวรรค์ทางดนตรี และมีความเป็นตัวของตัวเองนอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่แสดงความคิดเห็นว่าน้องปีใหม่ อาจจะเป็นนักแสดงหญิงในอนาคต เนื่องจากน้องปีใหม่ มีทั้งความสวยความน่ารัก และความสามารถ อนาคตของน้องปีใหม่ น้องปีใหม่เป็นเด็กที่มีอนาคตไกลทั้งในด้านการศึกษา และอาชีพ ในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการแสดง ซึ่งน้องปีใหม่ มีพรสวรรค์และความสามารถที่น่าจับตามอง สรุป น้องปีใหม่เป็นเด็กที่มีความสามารถรอบด้าน และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลีลาการเล่นฮาร์ปของน้องปีใหม่นั้นสวยงาม และพลิ้วไหว จนทำให้แฟนคลับต่างชื่นชม และเชื่อว่าน้องปีใหม่ จะมีอนาคตที่สดใส